สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley ไอ ที ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ ASUS ZenBook The Incredible Ultrabook Cooler Master การันตี ยี่สิบ ปี ผู้นำเทคโนโลยีด้านอุปกรณ์ Computer
พอแล้ว
เรียกว่าไหว้ไซส์
อ๋อไว้ไซ
ไหว้ไซส์
ไซก้อย
ไซโป้งดิ
อ๋อ
ก็ไซก้อยดิทางนี้ผมถนัดขวา
อ๋อ ไม่ใช่ไซก้อยผมว่าจะไซง่อยเอา อย่างงี้เชียว หลังจากที่ผ่านพ้นช่วงปีใหม่กันมานะครับวันนี้เราก็กลับมาสู่สภาวะปกติ
อ่า ครับแต่
นะครับ ก็ช่วงเทป เทปนี้ก็จะเป็น News Update เหมือนเดิม คุณไอซ์ปกติไหมครับ ยังโอเคอยู่นะฮะ
ผมเนี่ย
ครับ อ๋อ โอเค
อะไร
ไม่รู้อะดิ
ถ้าใครถ้าใครดูดู
ก็
ถ้าใครรู้จักผมก็น่าจะดูออกนะครับ
ครับ
ครับ
อ๋อ โอเค วันนี้คึกคืนเป็นพิเศษ ยังยังสนั่นกับการเฉลิมฉลองปีใหม่อยู่ว่างั้น
เนี่ยยังค้างอยู่เลย
ยังค้างอยู่นะฮะ ก็ วันนี้เรามาพูดถึง ข่าว
ครับ
ที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์ที่จะถึงนี่แหละ ในวันนี้วันที่หก
อีกสองวัน
อีกวันสองวันเนี่ยจะมีงาน ซี อี เอส หรืองานใหญ่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา
ครับผม
นะครับ ที่ลาสเวกัส
ซี อี เอส เท้าความนิดนึง
ครับ
ซี อี เอส เป็นงานเปิดตัวต้นปี
ครับ
วงการ ไอ ที
ครับ
เกือบทุกๆอย่างในโลก
ไอ ที หรือเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องใช้อิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่าง
ใช่ครับ
นะครับ จะเปิดตัวที่นี่
ที่นี่ที่แรก
ครับ
ปีนี้จะมีอะไรใหม่ๆ
ครับ
เขาจะเอามาเปิดตัวที่งานนี้เป็นที่แรกไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีหรือแม้ว่าปีนี้เขาจะขายอะไร
ถูกต้องครับใช่ครับ ครับ อ่า
นั่นแหละปีนี้เอ้ยงานนี้แหละ
ใช่
นะ
ทีนี้วันนี้เนี่ยเรามีการรวบรวมข่าวนะครับ รวมถึงข่าวที่เราเคยพูดไปเมื่อปีที่แล้วด้วย ช่วงปลายปีที่แล้ว ช่วงเดือนธันวาว่า เนี่ยมีข่าว ซี อี เอส เอ้ย จะมีไอ้นี่เปิดตัวที่ ซี อี เอส เนี่ย เราก็มาสรุปนิดหน่อยนะครับรวมรวมไปถึงว่าข่าวในปีนี้ด้วยว่าอะไรที่จะเปิดตัวในงาน
อืมอืม สรุปเลยแหละ เด่น
ซี อี เอส นะครับ เรามาพูดกันคร่าวๆกันสักหน่อยดีกว่า
ข่าวข่าว
อ่า คร่าวๆ
คร่าวคร่าว
คร่าวๆนะครับ
ครับ
ก็มาที่ตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นเรื่องของ Polaroid Polaroid
โพลารอยด์
Polaroid กล้อง Polaroid นั่นเอง
ที่ถ่ายออกมาแล้วเป็นสี่เป็น portrait สี่อันใช่ไหม
อ่าใช่นะครับ กล้อง Polaroid เนี่ยจะออกกล้องเป็นระบบ Android แล้วนะฮะ
อื
อ่า เขาบอกว่าสามารถเปลี่ยนเลนได้ด้วย
ม เฮ้ย
อ่า จากเลนซ้ายจะแซงก็ขับไปเลนขวา
นี่ขวา
อ่า ชิดเส้นเหลือง
แต่ถ้ามีสามเลนเนี่ยบางทีลูดซ้ายไปเลยระวังหน่อยเพราะสิบล้อมเยอะ
ครับ อ๋อ ถ้ามี
เฮ้ย
คนละเลนน้ำเลนถนนนะครับก็ก่อนหน้านี้มี Galaxy Camera ของทาง Samsung ที่เป็นกล้องระบบ Android ออกมาแล้วนะครับตอนนี้เนี่ย
ครับ
ก็มีคู่แข่งละ
อืม
จะมีอย่างกล้อง Polaroid ระบบปฏิบัติการ Android นะครับอ่านอกจากเปลี่ยนเลนส์แล้วเรียกได้ว่าสามารถ
อืม
แชร์วิดีโอหรือภาพนะครับขึ้นโซเชียลเน็ตเวิร์กได้เลยก็น่าสนใจเลย
ก็คือ น่าจะเหมือนกับ Galaxy Camera แหละมั้ง
ใช่
คล้ายๆกัน
ก็คือ Polaroid ถ้าถ่ายออกมาภาพก็ออกมาหรือเราจะแชร์ก็ได้
อ่า
ก็ต้องติดตามกันนะครับส่วนที่สองคุณไอ้
ครับ
Samsung ที่เราเคยเล่าจะออกจอโค้งอ่ะ
อ่าอ่า อาทิตย์ที่ผ่านมานู้นเองไม่นานนี่เอง
ใช่ใช่ใช่นะครับ
เป็นจอเป็นจอเป็นจอจอโค้ง
อ่าถูกต้องนะครับก็เราก็เคยเล่าไปแล้ว
คือจอบิดได้ว่างั้นอ่ะไม่ใช่จอโค้งอะไรหรอก
ตัวนี้ก็นะ ใช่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  นะครับก็เป็นเทคโนโลยีเดียวกับโทรศัพท์ของทาง Samsung
ครับ
ก็ต้องดูกันนะครับตัวต่อมาคุณไอซ์เป็นอะไรดี
เอา
เป็นหัวเว่ย หัวหัวเว่ยเนี่ยจะออกโทรศัพท์ที่มีรหัส ดับเบิลยู หนึ่ง หรือ ดับเบิลยู หนึ่ง
ครับ
แล้วก็ ดี สอง
ดี ทู
ดี ทู ก็คือ Division สอง รองจาก Division หนึ่ง
ใช่
ถ้าแชมป์ Division สองเนี่ยก็จะได้เล่น Division หนึ่ง
ขึ้นเอาไปกี่อันดับ
ก็สามทีมแรกนะครับ
สามทีมแรกของดิวิชั่นหนึ่งจะขึ้นไปเล่นพรีเมียร์
อ่า ไทยพรีเมียร์ลีก
แล้วสามทีมทุย
อันนั้นมันบอลแล้ว <laughs> นะครับโดยเขาคาดกันว่านะครับจะเป็น Windows Phone อ่าตัวตัว วี หนึ่ง เนี่ย V จะเป็น Windows
W
เออ V ดับเบิลยู หนึ่ง เนี่ยเขาคาดว่าจะเป็น Windows Phone อ่าก็ต้องดูรอดูว่าจะจริงหรือเปล่านะครับส่วน
ครับ
D เนี่ยก็ไม่ต้องห่วงแล้วครับตัว D ใน Android อย่างแน่นอน
อ่าฮะ
นะครับอันนี้เป็นทางหัวเว่ยแล้วก็ที่สำคัญหน้าจอจะมีขนาด หกจุดหนึ่ง นิ้วอันนี้เป็นโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะ
เฮ้ย
ผมว่าโน้ตเนี่ยห้านิ้วเนี่ยใหญ่แล้ว
หกจุดหนึ่งนี่
หกจุดหนึ่ง นิ้วเนี่ยมาอีกนะ จะใส่กระเป๋าเกงยีนได้หรือเปล่า
บ้าคลั่งเลยนะ
อ่าก็ต้องดูกันนะครับยิ่งนับวันยิ่งใหญ่ขึ้น
อะไรอ่ะ
โทรศัพท์
บางทีผมไปเข้าเข้าเข้าปั๊มน้ำเอ้ยปั๊ม
อ่า
เข้าห้องน้ำตามปั๊ม
อ่า
บางทีเห็นสติกเกอร์เล็กๆอ่ะ
ครับ
เล็กๆเลยนะแต่มันอ่านชัดมากเลย
ฮะ
เพิ่มขนาดท่านชาย ให้ใหญ่ขึ้น
อ่า
นวดปรึกษาเบอร์ศูนย์สอง
คุณเมมไว้
ไม่เมม
อ๋อไม่จำเป็นใช่ไหม
ไม่จำเป็นเพราะของผมเนี่ย
อ๋อไม่ได้
ใหญ่อยู่แล้ว
คือจะยืนฉี่ทีต้องยืนห่างกันสามเมตร
ของผมเนี่ย ฟาดไปข้างหลัง เหวี่ยงขึ้นมาข้างหน้าพาดไหล่
อันนั้นคือเข็มขัด
ใช่ รีซื้อมายาวเกิน
อันต่อมา
เออ
จากหัวเว่ย
ใครไม่รู้มันไป
เออเอาสนั่นของผมในทุกวันนี้นะกลับกลับกลับมาเข้าเรื่องเดิมก่อน
อ่ะ <laughs> ไม่ยอมมาเลยจะไม่ยอมมาเลย
บ็อกเซอร์นี่ใส่ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ต้องใช้สกอตเทปเอา
เพราะว่า
แปะขายาวเกิน ก็ ไม่ยอมไม่ยอมผมไม่ยอมอยู่แล้วละเรื่องเนี้ยแต่เขาบอกว่าคนที่พูดเรื่องแบบเนี้ย
แต่เวลาผมถือเนี่ยถือลำบากเลยนะ
เขาบอก
อย่าเพิ่งไปเรื่องใหม่เอาเรื่องเก่าก่อน
เขา
ผมถือถือลำบากเลยนะ
ถือยังไงอะ
ต้องเรียกเพื่อนมาสองคนน่ะ
ขนาดนั้นเลย
ซ้ายข้างขวาข้าง
อ่า
มันเหมือนลูกมะพร้าวอ่ะ
อ่า
แล้วมันรับน้ำหนักเยอะ
อืม
ปั๊บ
โอ้โห นั่นมันอะไรวะนะ
เพื่อนบ่นอ่ะเวลากูไปไปไหนกับมึงไม่ไปละ
ผมว่าเนี่ยเขาเขาเขาบอกว่าคนที่พูดเรื่องเนี้ยแล้วก็พูดถึงของแบบเนี้ย ของตัวเองมักจะไม่เท่าไหร่ไงเอามาโอ้อวดกัน
เอ้ยแต่เวลาเบาะรถ
เอามาเอามาข่มกัน
เบาะรถยนต์ผมเนี่ย
ฮะ
ผมทำเป็นแอ่งกลมๆรอไว้เลยนะ
เอาไว้ฉี่
เปล่า เอาไว้รอรับนี่แหละลงบล็อกพอดีบึ๊บแน่น
ไปกันไกลแล้วอันนี้เปิดตัวที่งาน
พอพอ
ซี เอส ไหม
พูดถึงเรื่องอะไรเนี่ย
มาที่ Samsung กันต่อจาก Huawei
อ่าอ่า
อ่า Samsung เนี่ย
นิสัย
เขาบอกว่าอาจจะออกโทรทัศน์ คือโทรทัศน์ออกมาเยอะอยู่แล้วแต่ Samsung จะออกใหม่ความละเอียดจะอยู่ที่
อ่า
UHD ก็คือ
อันตรา
อ่า Ultra High Def หรือ
อันตราไฮ เดฟ
สาม เค ที่เราบอก
ยังเป็น สาม เค อยู่
อ่า สาม เค แบตเตอรี่ ก็มา ก็จะมีขนาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ นิ้ว
โอ้
สนั่นอลังการงานสร้างอ่ะ
ร้อยสิบนิ้วก็ประมาณ โอ้โหใหญ่ใหญ่พอๆกับฉากหลังเราเลยนะ
อ่าพอสมควรนะครับแล้วก็ที่สำคัญจะเป็นจอแบบ
ประมาณนี้เลยนะ
โอ แอล อี ดี หรือ โอ แอล อี ดี นั่นเองนะครับอ่าก็ไม่ธรรมดาก็ต้องรอดูนะครับว่า ทาง Samsung เนี่ยจะทำได้ดีขนาดไหนเพราะว่า แอล จี เขาได้ข่าวว่าจะออกมาด้วยเป็นเป็นสงครามของทางเกาหลีจริงๆใช่ใช่ไอตัว
โอ แอล อี ดี เนี่ยนะ
จอ สาม เค เนี่ย
อืมอืม
อืมก็ต้องดูกันนะครับต้องไปลุ้นกันแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น แซด ที อี
ครับ
บ้านเราจะไม่ค่อยคุ้นสักเท่าไหร่นะครับก็จะเป็น ยักษ์ใหญ่ของโทรคมนาคม อันดับสองของจีน
ก็เหมือนเครือข่ายโทรคมนาคมบ้านเรามีอะไรมั่งอ่ะ
อ่า ใช่ใช่
อืม
นะครับก็จะเปิดตัวที่ที่
ก็ตามนั้น
ซี เอส เหมือนกันวันที่แปดเลยวันแรกเลยนะครับก็จะเปิดตัวโทรศัพท์ Full HD ขนาดห้านิ้ว
อืม
แล้วก็เขาบอกว่าจะเป็นโทรศัพท์ที่บางที่สุดในโลกด้วย
อุ้ย
อ่า
จริงเปล่า
นั่นนะสิเราก็ต้องรอดูกันว่า ไอ้เจ้า แซด ที อี เนี่ย จะบางขนาดไหนนะครับก็อันนี้เป็นเรื่องโทรศัพท์กลับมาที่ Samsung อีก
ครับ
Samsung เนี่ยออกเยอะเหมือนกัน
ซัมซุงเขาเป็นเจ้าแห่งการคิดค้น
เทคโนโลยีใช่
พัฒนา แล้วก็ก้าวไปอย่างจริงจังด้วยไม่ใช่ว่าออกข่าวมาแค่ข่าวลือ
ครับ ใช่
พูดอะไรออกมามีข่าวอะไรออกมา
ครับ
พี่แกทำได้จริง
ถูกต้องครับ
ทุกๆเรื่อง
นะครับ ก็ Samsung เนี่ย จะมีข่าวที่ว่าจะออก Galaxy เอส โฟร์
มีคนพูดมาหลายคนมาก
อ่า
ว่า เอส สี่ เนี่ยเอส
ครับ
โฟร์ เนี่ย
ฮะ
จะมา
ใช่
เร็วๆนี้
อืม
ซะอย่างนั้น
นะครับก็หน้าจอก็บิดได้เหมือนกับไอทีวีที่เราเล่าไปเมื่อกี้แหละ
ใช่
ทำไมเราไม่รวมทีเดียวเลยซัมซุงให้มันเว่นไงให้มันให้เขางง
ก็ให้งงๆไป
แยกกันทีวีกับโทรศัพท์
ไหนๆเราก็เป็นรายการเว่นอยู่แล้ว
ใช่นะครับแล้วก็
เอ๊ะ ใช่ป่าวะ
เออนอกจากนี้เขาบอกว่า Samsung จะมีแท็บเล็ตที่มีคีย์บอร์ดในตัวที่เป็นแบบ qwerty ด้วย
เข้าใจ
อืมเข้าใจปะนะ
เข้าใจ
ต่อมานะครับเป็นกองทัพแท็บเล็ตนะครับเป็นขุมพลังอย่างอะตอม
อืม
นะครับอะตอมอะไรเนี่ย Medfield
อืม
ใช่ไหมอ่านผมอ่านถูกนะ
ใช่ครับ ใช่
อะตอม Medfield จากทาง Intel นะครับก็คาดว่าน่าจะได้เห็นการใช้ชิป เอส โอ ซี จากทาง Intel เยอะขึ้นพอสมควรนะครับหลังจากที่
อืม
กระแสเริ่มออกมาเยอะนะครับ
อืม
เขาคาดกันว่าในงาน ซี อี เอส นี้ก็น่าจะมีออกมาเยอะแล้วก็มีอะไรแตกต่างกว่าเดิมนะครับที่ที่เห็นอยู่ในปัจจุบันนี้ทาง
อือฮึ
แอล จี นะครับก็จะผันไปเป็นผู้พัฒนาชิปชิปอะไร ARM นะครับก็แบบไม่มีโรงงานของตัวเองซึ่งเราก็เคย
ก็คือเราเคยพูดไปแล้วนี่
ใช่ใช่ใช่นะครับ
จ้างออกแบบจ้างวิศวกร
ใช่ ถูกต้อง
จ้างผลิต
ใช่
ไม่ต้องเปิดไลน์เอง
ถูกต้อง
ลดต้นทุนไปได้เยอะ
ถูกต้องนะครับ
นะครับขายได้ถูก นะครับขายได้ไกล
ใช่
ไปไกลได้ทั่วโลก
ใช่
ห้ามสิเบรกสิว่าพอแล้ว
อ๋อพอแล้วอ่าครบหมดแล้วนะ
เออ เอา เอาใหม่ไหม
พอละ
เออ
เดี๋ยวจะวนอีกนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นข่าวของทาง เอช ที ซี กันบ้าง
น้อยนุ่ง
เอช ที ซี เนี่ยจะออกมือถือระดับเทพเพิ่มขึ้นกว่าเดิมอีกหลังจากที่มีการเปิดตัว เอช ที ซี One X แล้วก็ เอช ที ซี Droid ดี เอ็น เอ นะครับก็หลังจากมีข่าวเปิดตัวไปแล้วนะครับตอนนี้เขาจะเปิดตัวที่ตัวท็อปกว่านี้อีก
อืม
นะครับแล้วก็จะมีข่าวว่า เอช ที ซี จะทำเป็น เอช ที ซี เขาอ่านว่าไง Zenith อ่ะ
เซเน็ต
ที่เป็น Windows Phone แปด ด้วยนะครับหน้าจอสี่จุดเจ็ด
อืม
นิ้วนะครับรวมไปถึง เอช ที ซี Titan ทรี
อืม
นะครับตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าต้องมาลุ้นนะครับว่าจะทำได้ดีขนาดไหนเขาบอกว่าหน้าจอจะใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
กว่า สี่จุดเจ็ด นิ้วด้วย
ครับ
นะครับอืมก็ต้องก็ต้องรอดูอ่ะเดี๋ยวนี้ผมว่าโทรศัพท์เนี่ยจอเริ่มจะประมาณห้านิ้ว
เหมือนเป็นมาตรฐาน
ใช่ไหม
สี่ปลายๆนี่ถือว่าเล็กถือว่าธรรมดา
อืม ใช่
ห้าขึ้น
อืม
ห้าขึ้นกว่า
ของคุณกี่นิ้วอะทุกวันนี้
แปดนิ้วเฮ้ย
โทรศัพท์นะ
แท็บเล็ต
อ๋อ นอกจากนี้นะครับสุดท้ายจะเป็นเรื่องของ NVIDIA Tegra โฟร์ ที่เราเคยเล่าไปเมื่อข่าวข่าวตอนสิ้นปีนะครับก็จะเปิดตัวแล้วก็วางขายเร็วๆนี้ด้วยนะครับแล้วก็นี่แหละข่าวที่จะเปิดตัวในงาน
เมื่อเร็วๆนี้ ใช่ ใช่ครับ
ซี อี เอส เนี่ยก็ต้องรอดูกันว่าเราจะเห็นชิปเนี้ยไปอยู่ในโทรศัพท์มือถือแบรนด์ไหนบ้างนะครับอ่า
ให้ผมเดาไหม
ที่เราเล่าข่าวอ่ะเขาบอกว่าไอชิปตัวเนี้ยจะเปิดที่งาน W เอ้ยไม่ใช่ เอ็ม ดับเบิลยู ซี Mobile World Congress
W เอ็ม ดับเบิลยู ซี ใช่
อ่า คือชิปตัวเนี้ยจะไปอยู่ในโทรศัพท์
Mobile World Congress ใช่
ที่จะเปิดตัวที่งานโน้นนะครับแต่ว่าที่งาน ซี เอส เนี่ยจะเปิดตัวจะเปิดตัวตัวชิปตัวนี้แหละงงไหม
เข้าใจ
อ่า
ให้เดายี่ห้อดีกว่าว่าไอ้
อ่า
Tegra โฟร์เนี่ยจะไปอยู่ในแบรนด์ไหน
นั่นน่ะสินะครับอันนี้ก็เป็นข่าวที่เรารวบรวมมาว่า
เอาให้ไม่ให้เดาหน่อยเหรอ
อ่าเดาเดาสักหน่อยอ่า
อืม
อืมอืมอ๋อ
เออ
ยังอะไรอ่ะ
รอดูดีกว่า
เออจะให้ลุ้นทำไมผมนี่เก่งเนี่ยเส้นเอ็นขึ้นแล้ว
แถวบ้านเรียกเก่งเหนียวรอลุ้นดีกว่ารอลุ้นแต่ผมรู้อยู่ในใจแล้วแต่ยังไม่บอก
อ่าอันนี้ ครับ อืม
เพราะว่าถ้าเกิดบอกไปแล้วมันจะไม่สนุกเดี๋ยวข่าว
เดี๋ยวเดี๋ยวคาดเคลื่อน
อ่าเดี๋ยวข่าวไม่คาดเคลื่อนหรอก
เอาไม่คาดเคลื่อน
อืมเดี๋ยวข่าวมันจะไม่เป๊ะ
อ๋อก็รอกันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็
เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูแล้วว่า Tegra โฟร์ไปอยู่ในโทรศัพท์รุ่นไหน
อ่านะครับ
ผมส่งมือดีไป
ส่งมือดีไปนะ
เออดีมากด้วยคนเนี้ย
มือ มือฉมังเลยนะ
ช่างมังเลยแหละ
เออไปที่งาน ซี เอส
เออ
หรือไปไปทำอะไรที่ลาสเวกัสไม่รู้
แลกชิป
อ๋อแลกชิปนะครับแลกชิปนี่เอาไปซื้อกับข้าว
ซื้อดิวโดเอ๊ยยังไง
อืม อ่ะ
เอ๊ะ
อันนี้อันนี้ก็เป็นข่าวที่เราเก็บนะครับแล้วก็เอามารวบรวมกันว่าจะมีอะไรบ้างที่จะเปิดตัวในงาน ซี เอส ในสัปดาห์นี้นะครับ
งานยิ่งใหญ่นะ ซี อี เอส เนี่ย
ใช่งานระดับโลก
งานใหญ่ทุกปีไม่เคยมีปีไหนที่กร่อย
ทุกปี ครับ
นะครับสื่อมวลชนจากเมืองไทยก็ไปกันหลายเจ้าหลายแขนง
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อ OverclockZone เราก็ไป
ครับ
นะ <laughs> จริงๆอยากจะเล่นจะเอาพวกหนังสือบอลอะไรเงี้ยมาพูดสปอร์ตพูซาซ็อกเกอร์อะไรเงี้ยก็ไป
ไปทำอะไร
ไม่รู้จะพูดทำไม
<laughs> บางบางทีคุณก็หาแบบเนิบๆนะ
คือผมอ่ะอย่าให้โดนเข้าไปให้กันนะเข้าใจอ่ะ
โอเคเข้าใจป่ะวันนี้วันนี้ผมว่าเราเราสรุปเพียงแค่นี้ดีกว่า
เคยมีคนบอกมา
ว่า
โดนมาเปล่า
โดนหมาเปล่า
ไม่ได้โดนผมไม่เคยโดน
และ โดนอะไรอ่ะไม่เคยโดน
ไม่เคย
อ๋อ
เออ
ไปเจอกันที่แถวของสารได้นะ
ไม่เอาอย่ามาบอกว่าของส่งของสารไม่ต้องอ่ะเข้าใจอ่ะ
อ่า
บอกมาเลยโทรมาเลยศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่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 ง
เบอร์ใคร
ไม่รู้โทรมา
ผมผมผมว่าคุณถ้าจะไปไกลแล้ว
เราจะไป
อ่าอันนี้คุณเข้าไปอยู่ไอ้นุ่นเขาแก๊งโอรส
ติดติด ผมไอ
อันนี้
ไอ โอ ซี แซด
นี่นี่เป็นไงเป็นไงล่ะ
โทรมา
เออผมคิดว่าไอ้
ผมไม่ชอบออกสื่อหรอก
อ่าพอเหอะ
อืมใจอ่ะ
ผมว่าไอ้
เข้าใจนะฝากไว้จุ๊บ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 
โอเคลาไปก่อนดีกว่า
พอพอพอ
เออ
ไม่ชอบออกสื่อ
เออเลอะเทอะสื่อใช่ไหมเองอ่ะ
อืม
ก็วันนี้เราสรุปคร่าวๆเพียงเท่านี้นะครับ เรื่องราวของ ซี เอสนะครับ
เข้าใจเข้าใจ
<laughs> อาทิตย์หน้าเนี่ยมีอะไรมาอีกเราจะเอามาเล่าอีกนะครับ
เข้าใจ
อ่าโอเค วันนี้เราลาไปก่อนนะ
เข้าใจ
โอเค ลาแล้วครับ สวัสดีครับ
เข้าใจ สวัสดีครับ
จุบุจุบุ เจอไอวัดกำแพงได้ วัดไปหลายเมตรเชียว